หลังจากการอัปเดตข่าวสารว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าคุณพระอาจจะไม่ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้ว เนื่องจากมีการอัปเดตในข้อมูลข่าวสารว่าในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าฟ้าชายทีปังกรจะเสด็จไปยังวัด วัดนิเวศธรรมประวัติ ซึ่งตามหมายกำหนดการเดิมนั้น เป็นหมายกำหนดการที่ระบุว่าเจ้าคุณพระจะเดินทางไปในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม แต่อย่างไรก็ดีมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกข้อมูลหนึ่ง จากทางท่าอากาศยานน่านนคร มีการอัปเดตเอาไว้เมื่อวานนี้ว่าท่าอากาศยานน่านนครให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวก พลตรีกันสันจันทรเสน ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ สิบ พร้อมคณะ เดินทางมายังท่าอากาศยานน่านนคร เพื่อปฏิบัติภารกิจสำรวจพื้นที่และประชุม เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำแผนการปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัย ในภารกิจถวายผ้าพระกฐิน พระราชทาน ณ วัดสุทธาราม หรือว่าวัดอาฮาม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน โดยมีนางวิไลวรรณ มุดาสา รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชามณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน และนายชูเกียรติ เทมิยะโก นักวิชาการขนส่งชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการท่าอากาศยานน่านนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานน่านนคร ร่วมให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งก็ค่อนข้างจะสับสนว่าสรุปแล้วเจ้าคุณพระนั้นจะเดินทางกลับมาหรือไม่ หรือว่าอาจจะไม่ได้กลับ แต่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น จะมีใครดำเนินการแทนในจังหวัดน่าน ซึ่งอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าเป็นคุณหญิงแม่ปราณีอุ่นพรหม เพราะว่าก็มีการลงพื้นที่ในจังหวัดน่าน วัดสุทธาราม หรือว่าวัดอาฮาม อำเภอท่าวังผา ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจ้าคุณพระสิงห์นาถพิราชกัลยาณี อย่างไรก็ดีมีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าจำผิดหรือเปล่า เพราะว่าตามหมายกำหนดการนั้นในวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เจ้าฟ้าชายทีปังกรนั้นจะเสด็จที่วัดสุวรรณดาราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เจ้าคุณพระจะเดินทางไปที่วัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดังนั้นในการที่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม จะมีหมายกำหนดการเพิ่มของเจ้าฟ้าชายทีปังกร ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเจ้าคุณพระนั้นจะไม่ได้เดินทางกลับมาในวันที่ ยี่สิบสี่ แต่ถ้าเพื่อนๆโฟกัสให้ดีจะเห็นว่าในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งเป็นวันของเจ้าคุณพระนั้น มีการเดินทางไปที่วัดนิเวศธรรมประวัติ ซึ่งในหมายกำหนดการใหม่นั้น ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เจ้าฟ้าชายทีปังกรนั้นจะมีการเสด็จไปถึงสองที่ ที่แรกก็คือวัดสุวรรณดาราราม ที่ที่สองก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติ นั่นก็หมายความว่าเจ้าฟ้าชายทีปังกรนั้นเสด็จรวบยอดทั้งสองวัด ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม คุณพระไม่น่าจะมีหมายกำหนดการที่จะได้เดินทางไปที่วัดนิเวศธรรมประวัติแล้ว